โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม Chutp._.T อีกแล้วในเกม FIFA 23 นะครับ Project The New Manchester United Season ทู โอ้โหกว่าจะพูดชื่อถูก โอเคครับก็นัดนี้เราเจอกับ Wolverhampton ซึ่งเป็นนัดแรกในพรีเมียร์ลีกของทีมเราเลยฮะ ก็ตอนนี้นักเตะนะครับ ก็จะมี Lionel Messi นะที่เจ็บไปนะครับ ก็เหมือนว่ายังจะไม่ได้กลับมานะ ต้องรออีกสองเดือนนะครับ เช็คฟิตอีกสองเดือน โอ้โห โดนฟาบินโญ่ไง เรียบร้อยเลยครับ ก็ ชุดนี้ผมคิดว่าผมจะดันแบบพวกเด็กดาวรุ่งอะไรต่างๆนะ ซึ่งว่าเราต้องปล่อยเยอะเหมือนกันนะฮะ ปล่อยใครได้ก็ปล่อยอะครับ รั้งเอาไว้ไม่อยู่อยู่แล้วฮะ เดี๋ยวทรงแล้ว โอเค let's go ครับ แมตช์แรก ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาฮะ โดย squad ของเราก็จะมีดังนี้เลยครับผม นี่ทีมเราจะออกไปนะ ส่วนกองหน้าผมมองว่าดาวรุ่งเราก็ไม่มีนะ กองหน้าดีๆจ๋าๆเนี่ย เอาเป็นเอลลิทีสแล้วกันครับ กองหน้า สิบเจ็ด ปีของเรา อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นบรูโน่นะ ยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ เอาเป็นเอนโซแล้วกันครับ เอนโซลงเลย เพราะว่าใจจริงผมอยากขายมันมากนะ โอเคครับ นัดแรกเจอวูฟแฮมตัน ซึ่งทีม squad ของเรานะ มีเอลลิทีสเป็นกองหน้าคู่กับกอนซาโล รามอสนะครับ แล้วก็มีปีกซ้ายเป็นจาดอนซานโช ปีกขวาเป็นแอนโทนีบาซิลนะครับ แล้วก็กองกลางเป็นแม็กอลิสเตอร์ แล้วก็กาบี้นะครับ ปาโบกาบี้ แล้วมีอัลวาโรเฟอร์นันเดสนะครับ เป็นแบ็กซ้ายนะครับ ส่วนแบ็กขวาเป็นทอมรอสนะครับผม แล้วก็คู่เซนเตอร์จะเป็นจอสโกกาเวลกับคิมมินแจนะครับ โกงแล้วก็เดกาเหมือนเดิม โอเค let's go ครับผมสำหรับทีมนี้ก่อนหน้าที่แล้วเราก็ได้ Community Shield ได้อะไรต่างๆมา
Both sets of
ถือว่าเป็นการเริ่มฤดูกาลที่เยี่ยมมากเลยครับ
to the new
เยี่ยมมากครับ
But who will come out on
โอ้ย เจอกับวูฟแฮมตันครับ นัดแรก
kick of the ball for you live on E A T V?
นัดนี้นี่บิ๊กแมตช์นะนี่ บิ๊กแมตช์หรือเปล่า
Welcome from the English West Midlands. We find
โอเคครับผม
at Molineux.
เดี๋ยวลงสนามกันฮะ โอเค let's go
Here on the gantry for commentary
เอลิทิสจ่าย
And there are few more enjoyable
กอนซาโล รามอส
football calendar
เอลิทิส
opening day in the Premier League. It's Wolverhampton Wanderers
ได้โย
taking on
ได้โย ได้อยู่เลี้ยง เอลิทิสเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงแล้ว เลี้ยง โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้าแข็งความแข็งแกร่งของฮีทได้อยู่ครับ ฮีท โอ้โห
That is a very
ซัดสวยๆครับ อื
perfect way to open.
ให้ตายเถอะ อะไรกันครับเนี่ย
And it's not good enough
โอ้โหซัดด้วยเท้าขวาครับเอลลิทีสโอ้แล้ว เป็นเด็กหนุ่มที่แบบเต็มด้วยพรสวรรค์จริงนะคนนี้ในทุกตำแหน่งครับในแผงบนเอลลิทีสครับหนึ่งแมตช์หนึ่งโก ถือว่าเยี่ยมเลยฮะ อาวาโลเฟอร์นันเดสไม่ใช่อาวาเลสโอเค จ่ายครับเอลลิทีสจ่ายให้กอนซาโลรามอสแล้วกอนซาโลรามอสวิ่งแหวกแหวกแหวกแล้วแหวกแหวกแล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยครับกอนซาโลรามอส
In rapid fire fashion and looking very comfortable here.
เรียบร้อยครับ วู้กอนซาโลรามอสครับ ห่าง ขาโชว์โอ้โหแล้วก็
Well, as you can see, this is absolutely brilliant.
แบบ
He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
คือแผง หน้าแมนยูเราคือ เอาได้หมดทุกคนจริงๆนะฮะ
Brilliant from him.
กอนซาโลรามอสครับ ยิงสวยๆก็ไป บอลอยู่ที่เดโต้เดโต้ยังไงครับ เดโต้จังหวะนี้เปิดลงมาแล้วโอ้โหแล้วซัดเลย
Can he take them on and beat them?
ครับ
And the keeper had the better of it.
โลซาโน่ โอ้โห เกือบเป็นประตูนะเมื่อกี้แต่ยังดีครับ เหมือนเด กาจะ เซฟไว้ได้เอาครับโอ้โหเดกายังเซฟไว้
Who's going to get on the end of it? Difficulties encountered by De Gea.
อยู่ อย่าส่งแล้วครับส่งไปให้กอนซาโลรามอส รามอสโอ้โหไม่ได้ครับโอเคยังได้อยู่ครับ
Assessment of the situation at the back.
การส่งที่ผิดพลาดของทาง วูฟแฮมตันแต่ไปอยู่เอลลีทีแล้วจ่ายให้กับรามอสแล้วรามอสยังไงเห็นน้องวิ่งมาแล้ว
Can they create something?
อันโตนี่ครับแอสซิสให้แอนโทนี่ครับ
Magnificent display.
โอ้โห
It's such a one-sided contest here.
สุดยอดจริงครับรามอส เลือกที่จะแอสซิสให้กับแอนโทนี่นะและแอนโทนี่ก็ซัดเข้าไปเลยครับอืมปีกบราซิลคนนี้ โอ้แล้ว รามอสก็เป็น
Well, here it is again, and it's all about the pace of transition.
กองหน้าที่ ยอดโคตรจะยอดเยี่ยมคน หนึ่ง เลยนะฮะโอ้โหแล้วดูเขาจ่ายครับ
They're so quick to get out from the back, and from there, he never looked like missing.
อื แล้วก็ใส่เลยแอนโท นี่
That's a lovely goal.
วิ่งมาแล้วก็ซัดเลยครับอืม ไม่ต้องคิดอะไรให้มากความยิงเลยละกันโอ้โหยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งนะรามอส ได้อยู่ครับผมสำหรับนี้เตะมุมของฝั่งวูฟแฮมตันเตะเข้ามา
Corner kick played in. Well, that cleared away completely.
เอาบอลอยู่ที่ คิวมัน บูตินโญ่ส่งให้คิวมันแล้วโอ้โหติดบล็อกอีกแล้ว
Foiling his opponent completely.
โอ้ยังติดบล็อกอีกกาวิโอเอ้า
Tremendous goal! Technical excellence.
ในที่สุดก็เสียประตูครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหโลซาโน่ครับ ยิงเข้าไป
Well, just look at this again.
โอ้โหเป็น
Great technique, perfect contact, and a brilliant finish.
ซ้ำจังหวะที่สาม นะโอ้โห
Top stuff.
จังหวะแรกไอ้นั่นยิงติด จังหวะที่สองโลซาโน่ซัดแล้วก็ยังติดอีกติดกาวิโอจังหวะที่สามซัดไปโอ้โหไม่พลาดแล้วจังหวะนี้โอ้โหโลซาโน่ครับ โอ้สวยงามจริงนะ
No more time left.
แต่ว่า
That will conclude the first half here.
เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะขออนุญาตนี้เลยกันครับผมพอครึ่งแรกเรานำขนาดนี้ รีสอร์ทเลยครับผม โอ้ย เป็น สามสอง นะสำหรับแมตช์แรก โอ้โห ก็ถือว่า งานเราก็ถือว่าสุดยอดเลยนะ ยากนะครับ ก็ยังดีที่ชนะมาได้ โอเคครับ มี offer ของคิมมินแจ อาร์เซนอลขอซื้อ โอ้โห สามสิบห้า ล้าน กับนักเตะอายุแค่ ยี่สิบหก ปี เฮ้ย มันน้อยเกินไปป่ะนุ่ม ขอสัก ห้าสิบ ล้านแล้วกันครับ ถ้าคุณจะซื้อ คุณก็จ่ายมาเว้ย กองหลังเราก็เยอะเลยอยู่แล้วนะ จริงๆอ่ะ ผมก็อยากปั้นเด็กเหมือนกันครับ โอ้โหเว้ย ส่วนทีมกาตาซารายครับ จะขอยืม แล้วก็ซื้อด้วย ไม่ให้เว้ย โอ้โหเว้ย อันนี้เป็นทางของฝั่งนิวคาสเซิลขอยืมไป ยืมฟาตาวูไปนะ ไม่ว่ากันครับ โอเค นัดต่อไปเจอกับเชลซีครับ โอเค ส่งนักเตะนะฟาตาวู ย้ายเข้าสู่รั้ว ของนิวคาสเซิล โอเค เจอกันเด้อนม อีกปีอะเจอกันอะนะครับ อับดุลฟาตาบูอิสวาฮากู อิสฮากูครับ ไป เจอกับเชลซีครับ ทีมเก่าของพูลิสิต เจอพูลิสิตทั้งทีก็จัดเต็มไปเลยครับ ส่วนอิลิกบายี่ ขอสิบล้านได้ไหม ถ้าสิบล้านได้ เราก็ขายเลย จริง เพราะว่า อยู่ไปก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะจริงนะฮะ เก้าล้านอะไร เฮ้ย เวียร่า คุณบ้าหรือเปล่า ไอ้หนุ่ม บ้าเปล่าครับพี่ชาย สิบล้านครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นราคาไป ก็กูจะเอาสิบล้านอ่ะ เอ้ย โอ้โห แค่ล้านเดียวครับ เพิ่มมาอีกเก้าแสน จ่ายก็จบเว้ยจริง แม็กอลิสเตอร์โลนครับ ยืมสองปีไม่ให้ครับ อย่างนี้ เกินไปเว้ย เจอกับเชลซี เหมือนเพิ่งจะเสมอมานะเชลซี โอเค let's go ครับ เจอเชลซี บิ๊กแมตช์เลยครับ เกมนี้ เจอกันที่บ้านเราด้วย
There aren't many bigger games than this one.
นะ
Certainly, we're talking about two of the most successful teams in England with such passionate sets of fans. All the live action coming up from Old Trafford next as Manchester United face Chelsea.
แฟนๆบอกเลยว่าไม่ผิดไม่ทำให้แฟนๆผิดพลาดแน่นอนนะ นะครับ เจอที่บ้านเราด้วย
Hello there.
ครับ
Sad to say the weather hasn't cooperated today.
นี่ โอลด์ทราฟฟอร์ด
It's absolutely lashing down here at Old Trafford.
โอลด์ทราฟฟอร์ด โอเคครับ
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner Stuart Robson.
แมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดได้เคลียร์ โอเคเริ่มแล้วฮะ บอลที่แอนโทเนียแอนโทเนีย
And it's all about action from the Premier League in this case.
ยังละ ต่อครับ เล่นกับ กาบี้กาบี้ส่งคืนให้แอนโทนีอีกครั้งแล้ว
It is Manchester United
โอ้โหแล้ว ตัดมาจากเบนชิเวล
taking on Chelsea.
Thanks, Derek. Well, a good result for United in their opening fixture.
ชีเวลยังไงครับ โอ้โห บอลที่แอฟริกเว
They will, however, need to defend better today if they're To make it six out of six.
ตา ลูกากูมีลูกากูด้วยนะเอออีธานแรดครับ
Opening game.
ผายแล้ว ลูกากู
Lukaku.
โอ้ยได้อยู่ อืมยังดีครับ
Well, I'm afraid it goes down as a wasted opportunity.
เป็นจังหวะแรกของเชลซีนะ
No excuses.
แต่ก็
He should have.
ยังไม่ดีพอที่จะผ่านเซฟของเดกาไปได้นะ บอลที่อันโตนี่อันโตนี่มอง จ่ายให้กับ
Ramos.
รามอสแล้วรามอสคืนให้แอนโทนีแอนโทนีเลี้ยงจากริมเส้นไปแอนโทนีมาแล้วครับ
Now, counter-attacking possibilities here.
ลูกนี้แอนโทนี ตัดเข้าในแล้วซัด
Can they keep it going?
โอ้เรียบร้อย go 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 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ เป็นลูกยิงของแอนโทนีซานโตสโอ้โห
Well, here's the replay,
แล้วบอกเลยครับว่า
just look how quickly they break forward once they win the ball back.
เป็นลูกที่ โคตรสวยเลยครับ แล้วเป็นลูกสูตร ลูกก๊อปลูก
But you do have to ask questions of the keeper.
โหดของเขาเลย ก็ว่าได้นะแบบว่ากด สูตรอ่ะ
Could he have done better here?
พอ ชีวิตจริงก็วิ่งตัด
I think so.
แล้วก็เข้ามายิงอย่างนี้เลยครับผมโอ้โห
You can't be beaten at the near post like that.
นี่ สุดยอดมากลูกรักนี่มิงกุที ของดีจากเอริกเทนฮากครับส่งต่อ โอ้แอนโทนีครับบราซิล ตามไปแล้วครับอีกลูกหนึ่งนะฮะ
Mount.
โอ้ยไกเซโดโอ้โหโดนหลอกครับตอนนี้เมสันเมาส์เมสันเมาส์ยังไงโอ้โห
Mount.
เหมือนจะฟาว นะเพราะว่า
Free kick to Chelsea.
วารานนะไปกระแทกนะไปกระแทกแสลงเลยพี่เอ้ย
And in the event, just a talking to, but could easily have seen yellow.
เด็กอาอันนี้นิดนึงเป็นฟรีคิกของเชลซีนะ จะเป็นทางของ ใครวะเนี่ยเมสันเมาส์เหรอฮาคิมซีเอ็ก น่าจะเมสันเมาส์นะฮะ เป็นคนยิงฟรีคิกครับ
And delivered towards the back.
มาแล้วกาบีโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห
An end-to-end game,
ลูกากู
and they weren't behind for long.
ครับโอ้โหโมงเข้าไป โอ้โห แมนยูเพิ่งขึ้นนำเมื่อกี้เองโดนตามมาได้ครับโดยโรเมโรลูกา
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
กู โรเมโรลูกากูครับโอ้โห
Just inviting someone to attack it, and the finish is really good.
แล้วดูครับเขาคือเทค
Lukaku judges the flight perfectly,
แล้วตรงนั้นมี ใครครับมีกา
meets the ball with determination, and heads it beyond the keeper.
บี้กับกาบี้ กับคิมมิน แจโอ้โห
That's a great goal.
อยู่ตรงกลางระหว่างเขาและเธอครับโหม่งเข้าไป เรียบร้อยเลยครับโอ้โหแกมพอตเตอร์ โอ้ยได้อยู่ครับแรดอีธานแรด เชิบเชิบ จ่ายให้แอนโทนีอีกแล้วแอนโทนีบอลด้านใน เห็นแรดฟอร์ด
Rashford.
แรดฟอร์ดว่างๆแล้ว
Take
รามอสโอ้โห
here. Oh, he's been denied,
ส่งให้รามอสแล้วโอ้โห
and they remain one together.
รามอสซัดครับ
Well, that's a good save, but really he should have scored from there.
แต่ไปติด เซฟของเมนดี้นะ โอ้โห
That's a big chance.
เหมือนจะมีการให้สั่งลงมาวอลแล้ว แอนโทนีเตะมุมเ ปิดออกมาแล้วแอนโทนีโอ้โห
Trying to pick out a teammate, and the effective clearance.
ได้อยู่ครับ บอลที่บูโน่ ภูลิสิต ภูลิสิตซัด
Well, he'll take efforts like that All day long.
สัมบัติบอลครั้งแรกของบูลิสิตเลยก็ว่าได้นะ จังหวะเมื่อกี้โอเคครับ
Well, this is such a good watch, especially after.
รามอส แรดฟอร์ดจ่ายแทงทะลุช่องไปโอ้
I just felt so strange.
โหจะติดนะติดของฝั่งเชลซีบอลนี้เบสันเมาส์
It might well be the same for him today. Hopefully not.
เมาส์จ่ายให้ลูกากู กาเบียว
Lukaku. Can he give them the lead?
โอ้โห โดน หลอกครับลูก
There it is, and he could scarcely have had an easier finish.
นี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหโดนเลยครับ ไคฮาแวร์ต ยิงเข้าไปฮะโล่งๆ เป็นลูกนี้ผิด พลาดนะครับของกอง
Well, here's the replay, and it's a simple finish in the end.
หลังแมนยูไงโ อ้โห
But where was the defending? That's just not good enough.
กับเดเกอาร์แล้วโอ้ออกมาเยอะเกินไปครับ โดนเลยฮะ
So back.
บูโน่ จ่ายให้กับ
Pulisic.
พูลิซิช โอ้โหไปไม่ได้ครับสองคน
Bruno Fernandes has it.
เกบูโน่บู โน่
Well, do they have a go in the future?
บูโน่โล่งๆวิ่งไปอย่างนี้ แล้วบูโน่ซัดเลยครับบูโน่
They're giving it a go. Drama here.
บูโน่นะเบสเรียบร้อยครับบูโน่ฟินเดส
Incredible scenes.
ยิงเข้าไปครับ โล่ง
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with the drop of the shoulder, but there's still plenty for him to do.
ๆก็ยังเป็นกัปตันของ เรานะที่เข้าไปซัดนะ ฮะ เฮ้แต่ เปลี่ยนครับเอาเอนโซ มาฮะ
Under all sorts of pressure from the defender, he's just able to keep him at bay.
สร้างความหวือหวาให้แดนกลางแล้วผมจะเอาบูโน่ไปเล่นปีกแทนนะครับ เปลี่ยนแอนโทนีเอาซานโชเข้ามา แล้วเอนโซมาเสริมกลางครับ ให้มันแน่นไปอีก
Back underway.
ฮาแวต
He might be able to profit from the wide position.
สเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิง ดวลกับแรด
Well, possibilities in the centre.
แรด โอ้ยแล้วก็เตะอัด
That'll be a Chelsea ball.
ฝั่ง เราออกไปนะ
And a substitution in the offing.
โอ้โห
Oh, a penalty! And we might be about to witness the key moment in this game.
นิดเดียวครับมาร์ติเน ส จุดโทษครับอือเรียบร้อยเลยครับ
Well, some might say he's been fortunate to avoid being...
โอ้ โดดปิดทางอีกครับ
He was composure personified, and he's done his job from the spot.
โอ้โหเรียบร้อย ครับลูกา อู ลูบิลูลูกากูครับซัดเข้าไปครับ จะปิดฝังแมนยูเลยหรือเปล่า นาทีที่แปด สิบเจ็ดครับ
A big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
มันถึงเวลาที่แรดฟอร์ดต้อง ไปแล้วครับแรดฟอร์ด
And in the real chance. The importance of that tackle cannot be overstated.
โอ้กูกูเร ย่า what the fuck โอ้มาจากไหน อ่ะ
Coming up all the stoppages, we will have two extra minutes.
เริ่มถ่วง เวลาแล้วครับเชลซีโอ้โหชิบหายครับ โอ้ แพ้เชลซีครับ
And there is the final whistle. The grim news from the Manchester United point of view is that United haven't picked up anything from this game.
โอ้โห แมนยูไนเต็ด ครับโอ้
Yeah, they didn't play well today, which was surprising because I thought.
แพ้กับเชลซีครับ ไม่บอกอยากเชื่อสายตาว่ะ โอ้แต่สามประตูต่อสองครับ เกมแรกครึ่งแรกเนี่ยเรานี่เหมือนจะแทบจะแบบว่าได้เปรียบมากนะ ครึ่งหลังมานี่โดนเลยครับโอ้โห เป็นลูกากูครับยิงเข้าไปนะโอ้โห และ Transfer Offer ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับแมนยู อย่าเพิ่งล้ม แค่ล้มแค่นัดเดียวเองนะ แค่แพ้ครับ แค่แพ้ แม็กอาริสเตอร์ครับโหยืมสองปีไม่ให้ยืม เซ็งเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าสู้ได้แบบเต็มที่ คายกอร์ดอน ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อเข้ามาเลยแล้วกัน คายกอร์ดอน เป็นปีก แล้วก็เป็น free agent ด้วยนะ คายกอร์ดอน มาซ้ายไป คายกอร์ดอน อ๋อ สวัสดีครับ contract ห้าปีเนาะ ไม่ใส่ release clause ครับ เดือนหนึ่งผมให้สักสามหมื่นแล้วกัน เอออาสัปดาห์ละสามหมื่นแล้วกัน ค่าเซ็นสัญญาแสนนี่ครับ โบนัส โบนัส แสนเอง โอเค กอร์ดอน free agent ครับ ศูนย์บาท ศูนย์ยูโร โอ้ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอตัวนี้